นักเรียนครับ น้ำทะเลมันเค็มครับ แต่ถ้ามีเธอมาเติมเต็มมันก็คงจะดีนะ สวัสดีครับ ครูชื่อครูธินวัฒน์ผู้บัวนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าครูพี่อ๊อดนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนในวิชาฟิสิกส์นะครับ บทเรื่องคลื่นครับ พฤติกรรมของคลื่นในวันนี้จะสอนอยู่ 2 ตัวด้วยกัน ก็คือการสะท้อนและก็การเลี้ยวเบนนะครับ พฤติกรรมของคลื่นครับทำให้เราทราบเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆ มากมายนะครับ เกี่ยวกับธรรมชาตินั่นเอง ทีนี้เมื่อเราศึกษาและเรียนรู้เนี่ยทำให้เราสามารถนำความรู้ตรงนี้ครับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะครับคลื่นทุกชนิดครับจะมีสมบัติอยู่ 4 ประการ นั่นคือ 1 ครับการสะท้อนครับ reflection 2 ครับการหักเหครับ refraction นะครับ 3 การแทรกสอดครับ interference แล้วก็ 4 ครับการเลี้ยวเบนหรือ deflection นั่นเองนะครับ ในส่วนของการสะท้อนและก็การหักเหนั้นจะมีสมบัติทั้งคลื่นและก็อนุภาคนะครับ ในส่วนของการแทรกสอดและเลี้ยวเบนนั้นจะมีสมบัติเฉพาะของตัวคลื่นเท่านั้นนะครับ นักเรียนครับมาเริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสะท้อนกันเลยดีกว่านะครับเขาบอกว่าเมื่อคลื่นนั้นเคลื่อนที่พุ่งเข้าไปชนกับสิ่งกีดขวางครับ ก็จะเกิดการสะท้อนออกกลับมานะครับ ดังตัวอย่างในภาพนี้นะครับ จะพบว่าอันนี้เดี๋ยวควดวาดก่อนครับอันนี้คือสิ่งกีดขวางแล้วกันนะครับ เขียนแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคลื่นครับมันมีการเคลื่อนที่มากระทบสิ่งกีดขวางครับแบบนี้ครับ ทางซ้ายครับวิ่งมานะครับ นี่คือลูกศรครับ ของคลื่นตกกระทบครับ เมื่อเจอสิ่งกีดขวางครับ ก็จะเกิดการสะท้อนออกไปแบบนี้ครับ สังเกตไหมครับ จะมีมุมเซตา1กับเซตา2ที่กระทำกับเส้นแนวฉากนะครับ ในบริเวณตรงนี้เองครับ เราเรียกเซตา1ตรงนี้ครับ ในมุมตรงนี้ครับ ว่าเป็นมุมตกกระทบ เพราะว่ามาจากฝั่งของคลื่นตกกระทบนั่นเองครับ ในส่วนของเซตา2นะครับ ขออนุญาตใช้สีแดงนะครับตรงนี้ครับ มันเป็นมุมที่เกิดจากฝั่งของคลื่นสะท้อนครับ เราก็เลยเรียกมุมเซตา2ว่าเป็นมุมสะท้อนนั่นเอง การสะท้อนของคลื่นใดๆครับ จะเป็นไปภายใต้กฎการสะท้อนอยู่ 2 ข้อด้วยกันครับ ข้อ 1 ครับ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน แสดงว่ามุมเซตา1ครับ จะเท่ากับมุมเซตา2นั่นเองครับ และ 2 ครับ รังสีตกกระทบ รังสีสะท้อน และเส้นปกตินั้นจะต้องอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ การสะท้อนของคลื่นในเส้นเชือกนะครับ เราบอกว่าถ้าเรานำเชือกนั้นไปมัดกับเสาครับ วิธีการมัดนะครับ เรามีอยู่ 2 แบบก็คือเรามัดแบบแน่นๆ กับมัดแบบหลวมๆนะครับ จะพบว่าถ้าเราทำการสะบัดไปปุ๊บแน่นอนครับ เชือกครับก็จะมีการวิ่งครับ วิ่งไปไหนครับ วิ่งไปเจอที่เสาครับ และเกิดการสะท้อนออกมา วิธีการแบบนี้ครับ เราสามารถดูได้ 2 แบบก็คือ 1 ครับ ถ้าเรามัดเชือกกับเสาแบบแน่นๆครับ ดูรูปภาพก่อนนะครับ มัดแบบแน่นๆครับ จะพบว่าคลื่นครับมีการเคลื่อนที่เข้าไปครับ แล้วเวลาคลื่นนั้นมีการสะท้อนออกมานั้นจะเป็นการสะท้อนที่ทิศตรงกันข้ามครับหรือว่าถ้าเข้าหัวก็ต้องออกตูดนะครับอย่างนี้เป็นต้น ทันนะครับลักษณะแบบนี้เองถ้าเข้าหัวออกตูดแบบนี้ก็คือทิศทางตรงกันข้ามก็จะต่างกัน180 องศานะครับหรือพายเรเดียนนั่นเองโอเคนะครับในส่วนของถ้าเราผูกเชือกครับปลายของเขาครับเป็นปลายแบบหลวมๆนั่นคือคล้องไว้ครับ เชือกครับจะมีการเคลื่อนที่นะครับก็คือขาเข้าครับนี่ครับหัวครับพอออกครับก็ออกทิศทางเดิมครับก็ออกหัวเหมือนเดิมลักษณะแบบนี้ครับเราเรียกว่าการสะท้อนแบบเฟสไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเฟสมีค่าเป็น0นั่นเองโอเคนะครับ มาดูโจทย์บ้างนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ครับจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับเรื่องของการสะท้อนนะครับนักเรียนเห็นอะไรบ้างครับนี่เห็นกำแพงแน่นอนครับกำแพงตัวนี้ก็คือตัวสิ่งกีดขวางนั่นเองเราบอกว่าจากรูปครับจงหามุมตกกระทบควรมีค่าเท่าไหร่นะครับมุมตกกระทบตรงนี้ครับ ออกก่อนเลยว่ามุมตกกระทบก็คือมุมที่อยู่ฝั่งของคลื่นตกกระทบนั่นเองครับแต่จะต้องอยู่ในอะไรครับทำมุมกับทิศแนวตั้งฉากหรือว่าแนวอะไรครับแนวตรงนี้ครับแนว ฉากนั่นเองเนาะ ในส่วนตรงนี้ครับเขาให้มามุม30ซึ่งมุม30ก็คือมุมที่ทำกับสิ่งกีดขวางใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วมุมตรงนี้เท่าไหร่ครับเพราะมุมฉากก็คือ90ตรงนี้ก็จะกลายเป็น60ในส่วนตรงนี้ครับเราเรียกว่ามุม ตก กระทบถูกไหมครับแล้วมุมตกกระทบ ก็มีค่าเท่ากับมุมสะท้อนเช่นกันครับมุมสะท้อน ข้อนี้ก็เลยตอบว่ามุมกระทบมีค่าเท่ากับ60องศา ทันไหมครับนะต่อมาครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นรูปครับรูปแสดงถึงคลื่นตกกระทบในเส้นเชือกครับเขาบอกว่าปลายเชือกข้างหนึ่งครับผูกติดกับกำแพงครับนักเรียนขีดเส้นใต้นะ ผูกติดกับกำแพงครับเขาบอกว่าถ้าผูกติดกับกำแพงแสดงว่า เชือกผูกติดกับเสาแน่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วการสะท้อนของคลื่นก็จะเป็นการสะท้อนแบบในทิศทางตรงกันข้าม ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าหัวก็ต้องออกตูด ลักษณะแบบนี้เองครับโค้ชขออนุญาตเขียนรูปคลื่นก่อนนี่คลื่นเข้าครับ คลื่นเข้าไป เข้าไปตรงนี้ แน่นอนครับเวลาออกครับ ก็ต้องออกตูดนะครับแบบไหนครับนี่ครับปึ๊บ มาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้องไปอย่างนี้ ใช่ไหม นี่ก็คือนำแบบนี้ถูกไหมครับมีตาเห็นไหมก็ไปอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เองก็น่าจะตอบช้อย งองูครับผมเก่งมาก นะครับ ต่อมาครับ การเลี้ยวเบนบ้างนะครับในส่วนของการเลี้ยวเบนนักเรียนครับเขาบอกว่าถ้าเรานำแผ่นที่มีช่องแคบๆครับไปกั้นหน้าคลื่นไว้แล้วพบว่าเฮ้ยคลื่นนั้นสามารถเคลื่อนที่เข้าไปแล้วผ่านได้คำว่าผ่านได้ก็คือแสดงว่าเรากั้นไม่หมดใช่ไหมครับมันก็จะมีช่องทางในการผ่านของคลื่นออกไปได้ทีนี้เวลามันผ่านออกไปเนี่ยมันก็จะเกิดหน้าคลื่นใหม่ๆออกมาถูกไหมครับปรากฏการณ์แบบนี้เองครับเราเรียกว่าการเลี้ยวเบนนั่นเองทีนี้การเลี้ยวเบนก็ต้องดูว่าช่องที่คลื่นนั้นเคลื่อนที่ผ่านมีลักษณะแบบไหนบ้างแบบแรกครับนี่ครับเป็นช่องแบบนี้ครับ ช่องไม่ใหญ่มากนะครับก็จะพบว่าหน้าคลื่นที่ออกมาจากช่องเป็นไงครับมันก็จะมีความโค้งบ้างนะครับมีความโค้งแต่ถ้าออกมาแบบเล็กๆนะครับแบบจุดๆเนี่ยมันจะโค้งแบบอะไรครับแบบคลื่นดนเลยใช่ไหมอันนี้ก็คือไม่เล็กมากใช่ไหมอีกแบบหนึ่งครับแบบนี้ครับนี่ครับสิ่งกีดขวางครับไปขวางครับแต่ขวางฝั่งหนึ่งครับแต่ขวางไม่หมดเพราะฉะนั้นแล้วคลื่นก็จะเกิดการเลี้ยวเบนออกไปด้านหลังครับแบบนี้ครับเข้ามาตรงนี้ ก็จะเลี้ยวเบนแบบนี้ไป นะครับ ได้ไหม หรืออีกแบบหนึ่งก็คือสิ่งกีดขวางครับก็ขวางแหละแต่ขวางไม่หมดแต่พีดีแบบว่าใหญ่กว่ารูปแรกนะครับเพราะนั้นแล้วคลื่นที่ออกมาหรือว่าเล็ดลอดออกมาเนี่ยก็จะไม่กลมซะทีเดียวละก็จะมีความอะไรครับ ความเป็นเส้นๆแบบนี้ครับ โอเคไหมครับนี่คือในส่วนของ การเคลื่อนที่ของคลื่นผ่านช่องว่างตรงนี้นะครับหลักการของฮอยเกนก็เลยบอกว่า เมื่อใดครับทุกๆจุดบนหน้าคลื่นครับสามารถประพฤติตัวเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ได้นะครับเสมอ นะครับ รูปนี้ครับ3รูปบนนะครับเป็นการทดลองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นน้ำเนาะคลื่นน้ำครับโดยที่มีช่องว่าง ที่คลื่นน้ำสามารถโผล่ออกมาได้นะครับอยู่3แบบนะครับแบบแรกก็คือช่องว่างเล็กนิดเดียวครับหรือพูดง่ายๆคือช่องที่โผล่ออกมานี่คือมีค่า น้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่าความยาวคลื่นมากนะครับทีนี้ช่องตรงกลางครับก็คือจะเป็นช่องที่มีขนาดใกล้เคียงกับความยาวคลื่นและช่องสุดท้ายครับรูปสุดท้ายก็คือ เป็นไงครับเป็นช่องที่มีขนาดกว้างมากกว่าความยาวคลื่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว3รูปนี้จะพบว่าคลื่นที่เคลื่อนที่ออกมาจะมีลักษณะที่แตกต่างกันครับรูปแรกครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับคลื่นอะไรครับเป็นจุดๆออกมาเป็นโค้งๆใช่ไหม แบบที่2ครับก็จะเริ่มมีอะไรครับเริ่มมีความเป็นเส้นละนะครับเริ่มเป็นเส้นละนะครับรูปที่3ไหมครับโอ้โหเป็นไงครับแทบจะเป็นอะไรเลยครับแทบจะเป็นเส้นตรงเลยทีเดียวนะครับลักษณะแบบนี้เองจากรูปที่3ครับเราสามารถเขียนได้ดังรูปใหญ่นี้ขยายออกมานะครับจะพบว่าถ้าหน้าคลื่น ที่โผล่ออกมานั้นนะครับมีค่อนข้างกว้าง คลื่นใหม่ก็จะกลายเป็นคลื่นที่แบบอะไรครับคล้ายๆกับคลื่นเรียบๆเลยด้วยซ้ำ แบบนี้นะครับโอเคไหมครับทีนี้ครับจากหลักการของฮอยเกนเขาบอกว่าเมื่อคลื่นนั้นเคลื่อนที่มาถึงช่องหรือสิ่งกีดขวางก็สามารถเคลื่อนที่ออกไปได้นั้นตัวมันเองก็จะสามารถทำตัวเป็นจุดกำเนิดคลื่นหรือว่าแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับความยาวคลื่นและความถี่ก็จะมีค่าเท่าเดิมโอเคไหมครับ สำหรับในส่วนของการสะท้อนนะครับแล้วก็การเลี้ยวเบนของคลื่นนั้นก็มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอีก2ตัวนะครับก็คือการ แทรกสอดกับการหักเหนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย